จังหวะเตะครับ แล้วยกเททิ้งครับนี่ครับสเตฟานเอาคืนได้ทันควันครับเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยแข้งซ้ายครับแต่จังหวะนี้ก็เหมือนกันครับเตะเขาแล้วตัวเองเสียหลักครับโอ้แล้วจังหวะหมัดนี่โดนปลายหมัดครับ แต่ต้องบอกว่า ฐานทางด้านเพชรผ่องใสนี่ไม่ค่อยดีหลายครั้งครับจังหวะถอยเหมือนผิดจังหวะแล้วก็จะล้มหลายครั้งครับมาดูกันต่อครับ ยกที่3ครับครึ่งทาง ขยับ อยู่ที่กลางเวทีครับไม่มีใครถอยครับต่อยขวาครับทางด้านสเตฟาน
ถีบขวาครับเพชรผ่องใสศอกขวาปักไปครับ เข่าขวาของเพชรผ่องใสเอาปล่อยของแล้วนะครับเข่าขวาไป2ทีแล้วก็ยังมีซ้ายอีกต่างหากครับกรรมการปรีชาแยกออกมา
เอาละครับโอ้ถึงขั้นมองหน้าครับ ทางด้านสเตฟานครับโอ้พี่มาล็อกตีเลยเลยครับเอาครับมองหน้าพี่ยังไม่หยุดครับพี่ยังตีต่อตีอีกทีครับเพชรผ่องใส
เปลี่ยนจากมองหน้าเป็นตีเข่าคืนดีกว่าไหมครับ ยังไม่เร่งนะครับสเตฟานเอาเพชรผ่องใสไม่เร่งใช่ไหมเสียบซ้ายมาเจอขวาคืนเอาละเริ่มโมโหแล้วครับสเตฟาน ลูกศิษย์ของผู้ชงกิจขยันครับ ขยับเดินครับเพชรผ่องใสถีบขวา ขยับถีบขวาครับปักศอกขวาไปศอกคืนหมัดไปศอกไม่ถึงครับ
เอาสิครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่กลัวครับเด้งกระมงในเมื่อหนีไม่ออกก็สู้เข่าครับเด้งตีครับทางด้านเพชรผ่องใสครับเอาครับสเตฟานจะมองหน้ามองตาไม่ได้ครับ
ขยับ เหมือนจะเตะไม่เตะนะครับต่อยหมัด สองจิตสองใจครับพยายามจะขึ้นบนแต่ว่าสเตฟานจับได้ดีกว่าครับ จับดีแต่ว่ายกบังครับไม่ตีเข่ากรรมการปรีชาแยกและสับมือชกต่อครับเพชรผ่องใสยังเดินขยับจะออกแข้งไม่ออกเอาเตะขวาไปครับบวกหมัดคืนครับสเตฟาน เอาปักศอกมาศอกขวาครับศอกขวาครับโดนท่อนแขนแล้วก็ศอกขวาไปอีกทีหนึ่งยังโดนไม่เต็มดีครับเพชรผ่องใสถึงตัวเอาแม่ตั้งกำแพงขวาเอาไว้ครับสเตฟาน
เอาครับศอกแล้วก็นัวเนียอยู่ครับเด้งตีเข่าตีเข่าซ้ายครับทางด้านเพชรผ่องใสครับโอ้พยายามเดินฝ่าศอกของทางด้านสเตฟานเข้าไปครับเดินต่อ ขยับเดินถีบเอาไว้ก่อนครับ ซ้ายครับเพชรผ่องใสต่อยขวาขึ้นมาครับเอาตุบปะตุบเป๋เหมือนกันครับเสียบเข่าคืนได้ตีคืนไปโอ้สเตฟานเอาคืนลำใหญ่ๆเหมือนกันครับตอนนี้
เอาละครับได้3เข่าครับสเตฟานครับเอาแทงซ้ายทีนึงครับเพชรผ่องใสก็เตะซ้ายเอาศอกขวาไม่โดน พยายามจะคืนด้วยศอกซ้ายครับสเตฟานแข้งซ้ายหน้าครับเพชรผ่องใสครับ ถีบขวาครับคือเดาไม่ออกเดายากมากนะครับจะหมดกันตอนไหนครับเพราะว่าดูแกว่งๆทั้งคู่แต่ว่าก็ออกอาวุธได้เรื่อยๆฮะ
โอ้นี่ครับเดาไม่ถูกเดาไม่ออกครับตีกันไปก่อนครับเสียบมาคลองแล้วตีคืนโอ้โหนี่อีลุงตรงนางดีเหลือเกินครับแยกไว้ก่อนครับเดินต่อครับเพชรผ่องใส ขยับเดินเตะตัดล่างบล็อกได้ซ้ายครับหลุดไปอีกครับดึงหลบแล้วขยับจะต่อยขวาก็หลุดแล้วเตะซ้ายได้ครับสเตฟานสับศอกอีกทีหนึ่งศอกมาอีกทีหนึ่งครับ
ไม่ค่อยเข้าครับโอ้ยแต่ว่าเตะซ้ายสูงครับ ไปโดนท่อนแขนซ้ายขยับเข้าหาครับเพชรผ่องใสครับถึงตัวแม่ ไป ขาอ่อนไปเล็กน้อยครับพักก่อนครับสักครู่เดียวสนับสนุนครับโปรเทปผู้ผลิตอุปกรณ์งาน safety งานก่อสร้างผลิตโดยคนไทยสินค้าของคนไทยมาตรฐานสากล โตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปี บริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย มอนสเตอร์เวย์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผสมโปรตีนจากเมล็ดกัญชงโปรตีนสูงช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อโทร 1494 เฮิร์บคอร์ดิพลัส CBD ครับโทร 1494 เช่นเดียวกันครับปุ๋ยพลังม้าปุ๋ยมีพลังทุกเม็ดโดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมีอินทรีย์จำกัดครับ
มาลุยกันต่อครับยกที่4ครับ ขยับ จากขวาคอเจอถีบก่อนครับเตะขวามาครับ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าขึ้นไปครับสเตฟานเกี่ยวได้แล้วศอกครับโอ้โหดีเต็มๆดูเหมือนกันครับของทางด้านสเตฟาน
แล้วครับศอกขวาตั้งหลายครั้งไม่เข้านะครับเนี่ยครับ โอ้ขึ้นก้านคอ แต่ว่าศอกซ้ายนี่แม่เรียกว่าแสกหน้าครับพยายามจะเด้งตีครับเพชรผ่องใสเอาตีเข่าซ้าย อุ้มมาไว้ครับสเตฟานครับรอกรรมการแยกครับปรีชาสาวิกันแยกออกมาครับเกมบีบให้เพชรผ่องใสเดินเร็วแล้วก็เดินเร็วขึ้นครับถีบขวานำไปก่อน ขยับไปแล้วก็กลับมาเป็นมวยขวาครับซ้าย หมัด 1-2 ของสเตฟานครับ ง้างศอกนะครับเอ้าแม่เดาใจไม่ถูกครับ ไม่รู้จะออกอะไรครับโดนถีบก้นจำเบ้า
ถีบนี่จุกเลยครับเอาครับแต่ยังต้องเดินต่อครับเพชรผ่องใสครับ ใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันครับแต่จังหวะเข้าแล้วยังไม่คุ้มครับได้ไม่คุ้มเสียครับเอาครับตีได้พยายามตีอีกทีนึงครับแต่ทั้งที่ทางด้านสเตฟานนี่ตั้งกำแพงคาไว้แบบนั้นแหละครับ
ไปครับเพชรผ่องใสครับ เคาะสนิมวันนี้อ้าวพยายามจะออกแข้งซ้ายง้างครับสเตฟานไม่ชัวร์ก็ไม่ออกครับ เพชรผ่องใสต่อยไม่ต่อยครับต่อยไม่ต่อย ต่อยไม่ถึงอีกเอาอีกหน่อยไหมครับสร้างจังหวะอีกหน่อยไหมหมัดขวาก็ไม่ถึงครับ อัปเปอร์คัตซ้ายฉลับฉลับเอาแทงซ้ายครับแทงซ้ายเอาเสียหลักเอาแอนครับโดนขวาของเพชรผ่องใส
เอาครับตัวหลุดออกนอกเชือกไปครับไม่เป็นไรครับ มุดเข้ามาสู้กันต่อ ขยับเดินครับเพชรผ่องใสครับ ดูสิว่าเรี่ยวแรงจะเป็นยังไงครับเตะขวาได้ครับขวางแล้วตี เอาครับสเตฟานตีขึ้นเหมือนกันจะตีอัดหลังไปเลยครับจังหวะนี้ครับของเพชรผ่องใส
เดินต่อครับเพชรผ่องใสครับ เตะซ้ายครับ ไปต่อครับ เสียงเชียร์มาดีเหลือเกินครับเอาต่อยซ้ายถีบซ้ายถีบซ้ายครับเพชรผ่องใสพยักหน้า ขออีกขออีกขออีกเอาเตะขวาหลุด ซ้ายไม่เข้าเดินศอกขวาเฉียวๆครับ ใน พยายามจะตีแต่ว่าสเตฟานยกขวาบัง
เสียงเชียร์ก็พยายามที่จะ รอเฮอยู่ครับแต่ถีบเอาครับพยายามที่จะเน้นป้องกันตัวแล้วครับทางด้านสเตฟาน ขยับเตะซ้ายแลกกับหมัดซ้ายของสเตฟานครับเพชรผ่องใส ขยับซ้ายครับบล็อกได้อีกทีซ้ายหลุดครับโอ้โหเพชรผ่องใส
เอาละขยับไปครับ ต่อยขวาลำตัวครับซ้ายลำตัวเอาตีเข่าครับเพชรผ่องใส เอาเสียบซ้ายมาเสียบขวาครับกดแขนครับสเตฟานแล้วก็หมดยก4ครับโอ้โห เดินหอบซี่โครงบานเข้ามุมฮะเดี๋ยวไปดูครับเกิดอะไรขึ้นในยกนี้ครับ จังหวะเตะขวาครับตามด้วยหมัดครับไม้คู่ครับของเพชรผ่องใสครับศอกขวาไม่ถึงครับสเตฟานแต่ว่าโอ้โหแข้งซ้ายได้ขึ้นสูงเลย แล้วก็กระโจนมานี่ตั้งเข่ารับครับสเตฟานศอกงัดทัดมาลาครับ แต่ว่าไปโดนท่อนแขนซะถีบยอดอกฮะแล้วก็เตะซ้ายโต้ครับเพชรผ่องใสอู้เลยครับชาวต่างชาติพักก่อนฮะ กลับมาตามต่อครับคุณผู้ชมครับ4ยกผ่านไปครับคู่แรกเปิดหัวนี่ เป็นแขก VIP นะครับที่มาชมมาเชียร์มวยครับ ที่สนามมวยราชดำเนินครับก็ประกอบไปด้วยท่านพันเอกดร.ยันยงภัทรเลาหะกรรมการผู้จัดการบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดวันนี้มาเองเลยครับ มิสเตอร์คาซุอากิโคกะกรรมการผู้จัดการบริษัท AGC วีนิไทยจำกัดมหาชน และก็มิสเตอร์มาซาโยชินัมบะผู้อำนวยการบริหารฝ่ายธุรกิจบริษัท AGC วีนิไทยจำกัดมหาชนครับ ก็ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับเพชรผ่องใสยังเดินต่อ
ก็ท้อไม่ได้ครับ ยังมีเวลาครับ ให้ได้เร่งได้พลิกเกมครับเอาครับต่อยแต่โอ้โหเจอเข่าของสเตฟานคืนมาก็ต้องถอยมาตั้งหลักอีกทีนึงครับ เอาครับค้ำไปก่อน <laughs> ค้ำกลายเป็นคู่ชกครับจะต่อยง้างต่อยแทนครับ
เตะพับในครับต่อยขวาลำตัวครับเพชรผ่องใสครับ ต่อยขวาครับแหมเป็นเหมือนหมัดตั๊กแตนนะครับไม่ได้ทิ้งทั้งไหล่ครับเลยไม่ได้น้ำหนัก ตื้อๆไปครับ จินตนาการในเปิดการเปิดเกมรุกในยกสุดท้ายของเพชรผ่องใส คิดเยอะครับเนี่ยครับเลยไม่ได้ออกอะไรสักอย่างเลยครับดักเอาไว้ครับดักถีบเอาไว้ครับทางด้านของสเตฟาน แล้วก็พยายามรัดขา ตีได้ไหมครับเพชรผ่องใสครับสับศอกครับก็พยายามแหละครับพยายามทุกวิถีทางแหละครับแต่ว่ามาเนี่ยครับตัดสินใจช้าไปนิดนึง
เอาครับ ดูซิว่าจะพอพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับศอกอีกทีหนึ่งครับ ของทางด้านเพชรผ่องใสโอ้โหแต่โดนจับกดตี4-5 เข่าครับโอ้โหสเตฟานครับ แกคงโมโหครับโดนศอกครับเอาคืนชุดใหญ่ๆเลยครับ
ก็สุยบ่อยนะครับตอนนี้มาศูนย์แล้วนะครับศูนย์นี่ก็คือโมโหนะครับภาษาอีสานวลคำ ไม่ศูนย์แล้วครับตอนนี้เป็นพกเพชรผ่องใสครับเดินต่อยครับ หัวจิตหัวใจดีครับมีความตั้งใจสูงแหละนะครับความเป็นมวยอาจจะน้อยไปนิดนึงการตัดสินใจก็ยังช้าอยู่ครับไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันและกันครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดครับอยู่ที่การพัฒนาการฝึกฝน แต่ตอนนี้ มั่นใจเลยครับสเตฟานโอ้โห ปกติไม่ใช่มวยที่จะมั่นใจอะไรขนาดนี้นะครับสเตฟานครับแต่วันนี้ชกแบบมั่นใจเลยครับปลายยกที่5
โอ้นี่ครับ แม่ต้องบอกว่าหล่อสมชื่อเลยครับวันนี้ครับ ปกติแล้วนี่จะ ไป ในแนวทางพระเอกตัวโกงซะมากกว่าครับ
<laughs>
วันนี้นี่เป็นพระเอกแบบสวยสดงดงามครับ
ทำไปเล่นไปนะอีก40วินะฮะ <laughs> อ้าว เพชรผ่องใสหมดมุกหรือยังครับเพชรผ่องใสครับ ก็แม่น่าจะหมดมุกแล้วครับหมดแรงด้วยครับสำคัญครับสเตฟานสบายแล้ว ใครจะเชื่อว่าสเตฟานจะชกได้หล่อขนาดนี้ครับวันนี้
เอาละครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันครับวันนี้ครับวันนี้มีสุยมีศูนย์ไปแล้วครับ
ครับ
จะมีหงายปังงางหรือเปล่าครับวันนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องรอดูครับ มีโอกาสครับมีโอกาสอีก3คู่หลังครับ แต่คู่นี้นี่คงจะไม่หงายแล้วครับท้ายๆแล้วจริงๆ
ช่วงท้ายครับ นับถอยหลังครับโอ้จังหวะต่อยนี่ยังคงน่ากลัวอยู่ครับ แต่เห็นหมดแล้วครับทางด้านสเตฟานครับทีอีกทีครับหมดเรียบร้อยครับ ครบ5ยกครับเสียงปรบมือครับจากแฟนๆครับชาวต่างชาติครับนี่ครับ ก็ปรบมือให้กำลังใจเลยครับแล้วก็ชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับ ที่สู้กันอย่างเต็มที่แล้วแหละครับตามลิมิตตามความสามารถของตัวเองครับ รวบรวมใบคะแนนครับมาถึงใบสุดท้ายครับ และก็หันไปที่นักชกมุมแดงครับสเตฟาน สท.เหี่ยวบางแสนครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปครับยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดียวครับ